สวัสดีครับ นี่คือชั่งก่อนชกมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ 11 สิงหาคม ถือว่าเป็นข้อมูลมวยไทยเจ็ดสีอัปเดตล่าสุดก่อนมวยไทยเจ็ดสีชก 6-7 ชั่วโมง เห็นยังไงเล่าอย่างนั้นไม่มีลับลวงพรางโดย Hongdangsurin หงแดงมองว่า FC หงแดงทุกคนนะเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องไม่มีเหลี่ยม ตรงไปตรงมาเพื่อประโยชน์สูงสุดสำหรับ FC คู่มวยในวันนี้น่าสนใจมากๆวันนี้มาเพราะมวยรักมวยชอบ ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ถ้าไม่มีตัวช่วยหงแดงแนะนำแอดหง118แอดหง118จิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ 11 ชั่งเสร็จล่าสุดเลยนะ 9:20 น.ล่าสุดเลยเสร็จเมื่อ 9:20 น.เดี๋ยวหงแดงจะเล่าให้ฟังทีละคู่ทีละคู่ใครชั่งเสร็จเป็นคนสุดท้าย มาที่คู่หนึ่งนะคู่หนึ่งน่าสนใจมากบุเรงนองลูกเจ้าพ่อโรงต้มเจอกับไทยแลนด์สอรุ่งศักดิ์116บุเรงนองนี่ซ้อมอยู่เพชรเกียรติเพชรเมื่อเช้าดีเด่นปัตภินสิทธิ์ขุนนะหรือว่าบางแขก พามานะขณะที่ไทยแลนด์ เล็กสอรุ่งศักดิ์วันนี้เสียภัยรัตน์ซ้อมอยู่สอรุ่งศักดิ์นะพามา บุเรงนองมาเกินนะมา 117.2 เกิน 1.2 ขณะที่ไทยแลนด์เนี่ยไทยแลนด์เล็กมา 116.4 ลด 0.4 มวยคู่นี้เคยเจอกันมานะเป็นบุเรงนองเคยชนะมายก2นะชนะน็อกยก2ที่ตะวันนา นี่คือ มวยคู่นี้เคยเจอกันมาที่ตะวันนานะวันนั้นเป็นบุเรงนองชนะน็อกยก2ความเชื่อมั่นต่างๆนะของกูรูเกาจิ้งนะกูรูเกาจิ้งผู้สันทัดกรณีมองไปที่บุเรงนองนะมองไปที่บุเรงนองมองว่าบุเรงนองเนี่ยเป็นมวยขวา เป็นมวยขวาแข้งขวาหมัดขวา ศอกคมนะโอ้ถือว่าเป็นมวยที่อาวุธหนักแรง แล้วเป็นมวยสายคนจัดด้วยแล้วก็เคยชนะมาขณะที่ไทยแลนด์เนี่ยเป็นมวยซ้ายนะแข้งซ้ายจัด ชกรุกรับเก่งนะ แต่ปัญหาของไทยแลนด์คือยืนระยะไม่ค่อยเก่ง วันนี้ออกสตาร์ทที่คู่หนึ่งมวยเคยชนะกันมานะ ความเชื่อมั่นกูรูเกาจิ้งเขามองไปที่บุเรงนองมองว่าบุเรงนองเนี่ยหนักแรงทุกลูกแล้วเคยชนะมาวันนี้นะบุเรงนองจะเบียดเฉือนชนะไทยแลนด์สอรุ่งศักดิ์นะมุมมองของหงแดงเช่นกันมุมมองของหงแดงมองว่าบุเรงนองมองว่าครบเครื่องกว่าวันนี้ยืนเทียบสัดส่วนนะยืนเทียบสัดส่วนมองว่าเบียดคู่ขี้สูสีไม่ห่างนี่คือคู่หนึ่งมวยไทยเจ็ดสีความเชื่อมั่น กูรูเกาจิ้งเขามองไปที่บุเรงนองวันนี้มวยคู่นี้หงแดงชอบไปที่บุเรงนองเหมือนกันนะชอบไปที่บุเรงนองชอบไปที่เคยชนะมานะเคยชนะมา แล้ววันนี้มองว่าดูดีกว่าในเรื่องของสรีระนิด FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่มีมวยหูเป็นตัวช่วยหงแดงแนะนำมวยหูตีหมอชิดมวยหูตีหมอชิดนะชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูถือว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของเมืองไทย มาที่คู่2คู่2ยอดศิลปะรถสวยจ่าเจต เจอกับยอด OT MC ซุปเปอร์เล็กมวยไทย121ยอดศิลปะมา 120.6 นะขณะที่ ยอด OT นี่มา 122.4 นะจุด4ลดน้ำหนักแล้วก็เหลือ 120.8 ยอดศิลปะเนี่ย ฝีมือครบเครื่องนะซ้อมอยู่นู่นเลยรถสวยจ่าเจตเพชรบุรีขณะที่ยอด OT ซ้อมอยู่ MC ซุปเปอร์เล็กมวยไทยนะอยู่บางกรวย นักสู้จากนครศรีธรรมราชเดิมทีใช้คำว่า OT ช้างนครศรีนะเป็นลูกศิษย์ของทศกัณฐ์ช้างนครศรี วันนี้มาชกเป็นคู่2ช่อง1ช่อง7ถูกยกมานะมวยคู่นี้ถูกยกมาแทนยอดกันช้างนครศรีซึ่งจะชกกับคีเรียน คีเรียนกับยอดกันกับคีเรียนจะชกในวันที่18มวยคู่นี้ถูกยกมาจากวันที่18นะจะชกที่ช่อง7นี่แหละ ชกกันในพิกัดน้ำหนัก117วันนี้มาชกกันที่ช่อง7ก่อนกำหนด1อาทิตย์ถูกยกมาจากวันที่18นะมาชก วันที่11ที่จะชกกันในวันที่18ก็ชกกันที่พิกัดน้ำหนัก117ยอดศิลปะนี่ฝีมือครบเครื่อง ขวาหนักแรงขณะที่ OT เนี่ยแกร่ง ในแข็งแกร่งเป็นมวยเดินแลกเดินลุย มวยคู่นี้คุณกูรูเกาจิ้งผู้สันทัดกรณีนะ วันนี้มองเขาก็มองไปที่ยอดศิลปะมองไปที่ยอดศิลปะว่ากระดูกมวยเบอร์มวยอาวุธมวยดูดีกว่านะ อาวุธมวยดูดีกว่าวันนี้หงแดงก็มองไปทางกูรูนะมองไปทางกูรูเหมือนกันมองว่า OT เนี่ยเก๋าเกมกระดูกมวยเบอร์มวยดูดีกว่าขณะที่ ไม่ใช่ที่ยอดศิลปะเนี่ยกระดูกมวยเบอร์มวยดูดีกว่าสมองมวยหลักเหลี่ยม IQ อาวุธนี่ดูดีกว่าขณะที่ OT เข่าในนะวันนี้เข่าในวันนี้ลดน้ำหนัก เยอะด้วยวันนี้ลดน้ำหนัก มา 122.2 นะ ลด 1.2 ปอนด์ลดแล้วเหลือ 120.8 โอ้โหมวยคู่นี้ ชกกันที่พิกัดน้ำหนัก121มา 122.2 วันนี้หงแดงมองไปที่ยอดศิลปะดูว่ายอดศิลปะน่าจะดูดีกว่า กูรูเกาจิ้งเขาก็มองเหมือนหงแดงนะเขามองไปที่ยอดศิลปะ มาที่คู่3คู่3เนี่ยชโมกเพชรแอดสันป่าตองเจอกับเมาคลีวันของอม MBK 127.5 มวยคู่นี้ตกลงกันไว้ที่128นะ วันนี้ชโมกเพชรมา เกิน3ปอนด์นะเกิน3ปอนด์ ขณะที่คู่ต่อสู้มาเกิน2ปอนด์ลดน้ำหนักนะเมาคีเนี่ยลดไม้เดียวผ่านเลย ลดไม้เดียวผ่านแล้วก็ชั่งได้ 127.4 นะต่ำกว่าพิกัด 0.2 ขณะที่ชโมกเพชรเนี่ยโอ้โหชั่งหลายครั้ง ครั้งแรกนี่เหลือ 129.6 ใช้เวลาลดน้ำหนักนานมากๆครั้งที่2เนี่ยเหลือ 129.2 แล้วสุดท้ายนะเมื่อประมาณ9โมงนิดๆเนี่ยลดเหลือ 128.4 เกินนะเกินพิกัดไปที่ 0.8 นะเกินพิกัดไปที่ 0.8 เลยเวลาชั่งน้ำหนักแล้ว ชั่งน้ำหนักช่อง7นี่ก็ให้9โมงนะให้ถึง9โมงสุดท้าย ก็มีการตกลงกันนะตกลงกันว่า โอเคแค่นี้ก็พอ แค่นี้แต่ ต้อง โดนลงโทษนิดนึงนะนักมวยก็ยอมรับ ให้นักมวยไปกินน้ำกินท่าเสร็จก็โดนลงโทษนะ วิ่งไปกลับประมาณ100เมตรเนี่ย13เที่ยว นะวิ่งไปกลับ100เมตรประมาณ13เที่ยวพี่วิทย์เป็นคนยืนนับ วิ่งไปวิ่งกลับวิ่งไปวิ่งกลับ13เที่ยวสุดท้าย วันนี้ฉมวกเพชรชกที่น้ำหนัก 128.4 นะ หงแดงมองว่าใช้เวลาลดนานมากๆใช้เวลาลด2ชั่วโมงกว่านะ 2-3 ชั่วโมงทำน้ำหนักไม่ได้ แต่วันนี้ก็โดนลงโทษ กูรูเกาจิ้งนะกูรูเกาจิ้งเขามองไปที่ฉมวกเพชร มองว่าฉมวกเพชรดูดีกว่าแต่หงแดงมองว่า เมาคลีหงแดงวันนี้หงแดงชอบไปที่เมาคลีนะ ชอบไปที่ ลูกตื้อท่าทรหดชกเหนียวแน่นนะเข่าในอาชีพเป็นมวยเข่าเป็นมวยขวาแข้งขวาดีเข่าในเหนียวแน่น ฟอร์มการชกอาจจะดูแบบรูทไปนิดนึงนะแต่เมาคลีแต่วันนี้เมาคลีมาน้ำหนักดูดีมากๆขนาดที่คู่ต่อสู้หงแดงมองว่าลดน้ำหนักเยอะมองว่าน้ำหนักมีปัญหาไหมถ้าน้ำหนักไม่มีปัญหาวันนี้ มองว่าฉมวกเพชรดูดีกว่าอาวุธหนักแรงกว่าวันนี้ยืนเทียบสรีระสัดส่วนดูดีกว่า มวยคู่นี้กูรูเกาจิ้งเขามองไปที่ฉมวกเพชรมองว่าเก๋าเกมอาวุธดีแต่หงแดงมองว่าวันนี้เมาคลีมาน้ำหนักดีมากๆวันนี้นะขาแรกขาลุยตื้อชกแพ้ยากในเขาในเหนียวแน่นวันนี้หงแดงมองว่าเมาคลี ยืนระยะน่าจะดูดีกว่าสุดท้ายเมาคลี จะได้รับการชูมือในที่สุดมวยคู่นี้สวนนะมวยคู่นี้หงแดงสวนกูรูสวนเกาจิ้ง มวยคู่นี้หงแดงสวนกูรูสวนเกาจิ้ง FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ มาที่คู่เอกนะคู่เอกเนี่ย คู่เอกน่าสนใจมากเพชรสยามจอพัทยาเจอกับ เพชรสังวานสสมานกาเมน เพชรสยามมาเกินนะมา 121.2 ขณะเพชรสังวานมา 122 เกินพิกัด2ปอนด์ เพชรสยามลดน้ำหนักไม้เดียวผ่านเลยลดน้ำหนักไม้เดียวผ่าน ขณะที่เพชรสังวานนี่ลด 3-4 ปอยอะลดแล้วเหลือ 121.2 ลดอีกทีเหลือ 120.4 ลดอีกทีเหลือ 120.2 แล้วก็ลดไม่ผ่านนะลดยังไงก็ลดไม่ผ่าน วันนี้ ลด9โมง อิทธิชัยอินทยุงลูกพี่ของ เพชรสยามก็บอกโอเคไม่เป็นไร แค่นี้ก็แค่นี้ลูกเอาไม่เป็นไรต่อยก็ต่อย ขณะที่พี่แมนก็มีบทลงโทษนิดนึงนะ ทำน้ำหนักให้เขาไม่ได้ก็ต้องโดนลงโทษนิดนึงถูกลงโทษวิ่งไปกลับ100 เมตรประมาณ 2-3 เที่ยวสุดท้ายพี่อิทธิชัยบอกว่าไม่ต้องวิ่งหรอกไปแค่นี้ก็พอ สุดท้ายก็ไม่ต้องวิ่ง เพชรสังวาลก็ชกที่พิกัดน้ำหนัก 120.2 นี่คือ มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ 11 สิงหาคมกูรูเกาจิ้งเขามองไปที่ เพชรสยามนะกูรูเกาจิ้งเขามองไปที่เพชรสยาม หงแดงก็มองไปทางเพชรสยามนะมองว่าเพชรสยามนี่ซ้าย อาวุธแข้งซ้ายวันนี้ดูดีกว่าวันนี้พิกัดเฟส ความพร้อมมองว่าเพชรสยามดูดีกว่าวันนี้เพชรสยาม มองว่าเบียดชนเบียดชนนะถือว่าเป็นคู่มวยที่น่าสนใจมากๆวันนี้ดูว่าเพชรสยามดูดีกว่านะวันนี้มีโอกาสได้รับการชูมือมากที่สุด นี่คือมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ 11 สิงหาคมอัปเดตล่าสุดวันนี้มาช้านิดหนึ่งนักมวยลดเสร็จ 9:20 นะวันนี้กว่าจะออกคอมเมนต์ได้หงแดงมองว่ามี 10:10 นาที 10:30 นะเป็นอย่างต่ำแต่มาช้าก็ไม่เป็นไรถือว่าเป็นข้อมูลที่ FC ต้องทราบต้องรู้มาถึงมวยรักมวยชอบเนาะ มวยรักมวยชอบในรูปแบบยอดมวยเด็ด The Best Boxer หงแดงวันนี้ชอบหนึ่งนะหงแดงชอบนะชอบไปที่เพชรสยาม มองว่าเพชรสยามนี่ซ้ายทางมวยดูดีกว่านะทางมวยอาวุธมวยนี่ถือว่าเป็นคู่มวยที่แฟนมวยไทยเจ็ดสีพลาดไม่ได้ถือว่าเป็นคู่ชูโรงนะวันนี้คู่เอกถือว่าเป็นคู่ชูโรงเพชรสยามนี่ถูกคาดหวังไว้เยอะทั้งนักมวยไทยยอดเยี่ยมโอ้นัก สารพัดนะ แล้วสุดท้ายนะ วันนี้ ชอบหนึ่งของแดงชอบไปที่เพชรสยาม วันนี้มีโอกาสได้รับการชูมือแล้วก็ถือว่าเป็นคู่มวยที่น่าดูอีกคู่หนึ่ง แฟนมวยไทยเจ็ดสีพลาดไม่ได้ชอบสองวันนี้ หงแดงชอบไปที่ เมาคลีวันของโอม MBK วันนี้มองว่าคู่ต่อสู้ลดน้ำหนักเยอะนะลดน้ำหนักเยอะการลดน้ำหนักมีปัญหาหรือไม่ยืนระยะได้ไหม วันนี้ถ้ายืนระยะได้ น้ำหนักไม่มีปัญหา วันนี้ คู่นี้สนุก แต่วันนี้หงแดงให้ FC หงแดงจับตาดู เมาคลีวันของโอมนะวันนี้เมาคลีวันของโอมมองว่าโอ้โหความพร้อมดูดีมากๆอาวุธอาจจะน้อยกว่านิดหนึ่งแต่วันนี้หงแดงมองว่าเมาคลีดูว่าพร้อมนะเป็นทหารด้วยนะเป็นทหารยศจ่าสิบเอกแล้ว โอ้วินัยเรื่องวินัยดีเยี่ยมวันนี้ หงแดงมองว่าเมาคลีนี่แพ้ยากนะเหนียวแน่นวันนี้ชอบสองชอบไปที่เมาคลีวันของโอม ส่วนชอบสามหงแดงชอบไปที่บุเรงนองลูกเจ้าพ่อโรงต้ม บุเรงนองเคยชนะมานะวันนี้สรีระรูปร่างดูดีกว่า วันนี้เบียดชนเบียดชนโอ้โหดูว่าเก๋ากว่านะเก๋ากว่าไทยแลนด์สอรุ่งศักดิ์ วันนี้ คู่นี้ กูรูเกาจิ้งเขามองไปที่บุเรงนองหงแดงก็มองไปที่บุเรงนอง นี่คือชอบ3ชอบไปที่บุเรงนองวันนี้มีโอกาสได้รับการชูมือ ส่วนชอบ4ยอดศิลปะรถสวยจ่าเจต วันนี้ยอดศิลปะมาต่ำกว่าพิกัดนะเก๋าเกมกระดูกมวยแข็งโป๊กเลย ขณะที่โอทีเนี่ยซ้อมอยู่ซุปเปอร์เล็กมวยไทยนะมาเกิน 2.2 ลดน้ำหนักนานพอสมควร วันนี้หงแดงมองว่ายอดศิลปะนี่ครบเครื่องต้มยำกุ้งกูรูเกาจิ้งเขามองไปที่ยอดศิลปะหงแดงก็มองไปทางกูรูเกาจิ้งนะ มองไปทางกูรูเกาจิ้งวันนี้ ชอบ4ชอบไปที่ยอดศิลปะ นี่คือช่างก่อนชกมวยไทยเจ็ดสีเห็นยังไงเล่าอย่างนั้นไม่มีรับลวงพราง หงแดงมองว่า FC หงแดงคือเพื่อนคือพี่ วันนี้พูดอย่างนี้เมื่อพรุ่งนี้ก็พูดอย่างนี้ไม่มีพูดแล้วพลิกลิ้น นี่คือการทำงานของคนตรงไปตรงมาไม่มีหลักไม่มีเหลี่ยม นะไม่มีเหลี่ยมตรงไปตรงมามองว่า FC ทุกคนคือเพื่อนคือพี่คือน้องข้อมูลเหล่านี้สามารถเอาไปใช้ประกอบการต่อสู้ได้เลย วันนี้เวลาหมดเวลานะก่อนจากกันก็อวยพรให้ FC หงแดงมีโชคมีลาภปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะตอนนี้ 70,000 Subscribe ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสำหรับ 70,000 Subscribe ถือว่าเป็น 70,000 Subscribe ที่ได้มาด้วยความยากเย็นวันนี้ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ